สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk มาแนะนำรถเก๋งมือสองราคามิตรภาพนะคะ เพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ ไปใช้งานกันได้เลยค่ะ Honda City นะคะ รถปี เก้าแปด ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ auto นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ รถไม่ผ่านการติดตั้งแก๊สนะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนค่ะ ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายสุดไม่มีดัง ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะคะ วิ่งทางไกลได้ค่ะ สบายใจได้เลยนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ รถขับขี่ดีประหยัดด้วยนะคะ เล่มทะเบียนมีให้พร้อมโอนค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่บาน หัวเกียร์แต่งค่ะ พวงมาลัยแต่งนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ รถอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจเน้นโทรคุยโดยตรงและไปชมตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ